Yo welcome to Ruksi Gaming นะครับเย้กลับมาอีกแล้วนะฮะผมกับการ review ตัวละครนะฮะผมรอบนี้จะเป็นไอรินั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็น ninja สาวแสนสวยนะครับผมซึ่งเป็นศัตรูที่พิชิตมาลอชได้นั่นเองนะครับผมเกิดไปอ่านในสารคดีมันมานะฮะในสารคดีปะวะน่าจะเป็นประวัติฮีโร่นั่นเองนะฮะ ก็ไอรินะครับผมได้มี ulti นะครับผมที่ใช้ดาบมังกรฟาดฟันใส่มาลอชทำให้ถึงกับปีกขาดต้องกลับไปรักษาตัวที่บ้านเลยทีเดียวเชียวบอกเลยว่ามันไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะฮะเนื่องจากว่าเป็น ninja สาวมีความสวยงามมากนะฮะมีคนจับจองต้องการจะหยิบมากมายเลยนะครับผมซึ่งลดราคาทั้งหมดเจ็ดวันด้วยกันนะครับถ้าเกิดซื้อทั้งตัวทั้ง skin ก็จะได้ราคาแปดร้อยสองคูปองนั่นเองนะฮะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและแน่นอนฮะ อย่างเฮียไม่เคยพลาดอยู่แล้วที่จะหยิบ skin ซึ่งแน่นอนกูพลาดทุกตัวฉะนั้นก็พลาดต่อไปนะฮะก็ซื้อตัวธรรมดามันเองนะครับนอกจากอีเวนท์ที่ลดตัวละครแล้วก็ยังมีไอริ rune เช่นกันนะครับผมสุ่มสิบห้าคูปองได้ rune level สามเลเวลสองนะครับผมหรือว่าได้ตังค์หรือว่าคิตตันเองนะครับผมก็ดูว่ามันคุ้มหรือไม่นะฮะ มาเช็คจากกิจกรรมมันก่อนละกันนะครับ จาดาโอ้ยรับสองและไอริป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 ิ ประกาศเกมมึงประกาศตรงไหนวะ อ๋ออ๋อตรงนี้แหละ นี่ไง rune มันประกอบด้วย Dragon Claw Spirit Onslaught นะครับผมก็มาดูว่า rune มันจะมีอะไรบ้างนะฮะ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยนี่นี่แนะนำแนะนำนี่ไงฮะหีบ rune นะครับผม ประกอบด้วย Dragon Claw โจมตีเจาะเกราะซึ่งใครๆก็มีกันนะฮะ แล้วก็โจมตีเร็วเจาะเกราะเอ้ยความเร็วเคลื่อนที่ก็มีแล้วเหมือนกันนะครับ พลังโจมตีเจาะเกราะไม่มีนะครับแต่ก็ไม่เอาอ่ะเก็บตังค์ซื้อเองดีกว่าโอเคไม่เอาแล้วละกันหีบจบ ที่คงมีแค่สามชิ้นนี้นะฮะซึ่งคิดว่าคนก็ซื้อหมดแล้ว ฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าจะสุ่มไปทำไมฉันก็ต้องสุ่มดีกว่านะฮะโอเคครับผมมาดูตัวละครกันดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะสำหรับไอรินะฮะผม แป๊บนึงนะอยู่ที่ไหนเอ่ย โอเคเราเข้าไปโหมดฝึกซ้อมดีกว่านะเราไปดูกันตรงนั้นเลยดีกว่า นี่นี่มาที่แคมป์ฝึกนะฮะผม ทดสอบฮีโร่ เข้าเซ ไม่ช้าจังวะ อ่ามาแล้วฮะไอริ ninja สาวแสนสวยสุดสวิงลิงโกโยโอโหสุดตีนไปเลยนะฮะผมเป็นสาย assassin fighter ว่องไวฟาร์มนะครับแน่นอนครับพี่พี่ไม่ได้หยิบ skin นะฮะเพราะว่าเห็นหลาย channel เขาหยิบกันหมดแล้วนะครับฉะนั้นไม่รู้ว่าจะหยิบไปทำไมก็ลองมาดูที่ channel อื่นแล้วกันนะครับผม เปลืองตังค์อ่ะมันแพงอ่ะแค่ตัวแม่งก็ตั้งห้าร้อย ห้าร้อยเก้าสิบคูปองแล้วอ่ะ โอเคครับทดสอบดูจาก skill แรกก่อนนะผมยิ่งตีแล้ว Dragon Shuriken จะลด cooldown หนึ่งวินะฮะ Dragon Shuriken ก็คือ นี่เลย ท่าปาดาวนั่นเองพอโดนปุ๊บศัตรูจะเด้งขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะ damage ห้าร้อยแปดสิบไม่ใช่ damage อย่างเดียวไม่มีอะไรเลยนะครับ ท่าสอง Swift Shadow นะฮะผมพุ่งได้หมดสามครั้งนะฮะผม แค่นั้นเอง ถ้าเกิดพุ่งครบสามแล้ว skill ก็จะ cooldown ต่ออีกครั้งหนึ่งนะฮะ จบ มี damage แค่ สองร้อย ครับ ฉะนั้นมันเบามากนะ เอาไว้แค่หนึ่งก็พอนะผม อัพท่าท่า Dragon Shuriken นำเลยนะฮะ ulti นะครับเลียวโนอิคารินะครับผม ซึ่งเป็นการที่ไอริกระโดดขึ้นไปบนฟ้านะฮะ ก็จะสร้างพลังโจมตีลงมานะผมครับคุณคุณเทพทูซ่าที่ชูนะผม review อยู่ เรียกมังกรลงมาเว้ยลดความเร็ว จากนั้นสร้างความเสียหายซ้ำอีกครั้งนะครับ พร้อมกับ stun ศัตรูนะฮะถือว่าเท่มากๆเลยนะครับผมเรียกมังกรลงมาเหรอเนี่ย แล้วการโจมตีหลายครั้งนะครับ จะเพิ่มเกราะ สองร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หน่วยนะครับ ไอ้สีแดงนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หน่วยเนี่ยมันจะอยู่ที่อ่า damage ที่เรามีนะครับ ยิ่งเยอะมันยิ่งเพิ่มเยอะนะครับ แล้วขณะใช้ skill นะครับจะไม่ติดสถานะอะไรเลยเหมือนกับอีหัวเขียวนะฮะที่กำลังยิงอยู่ก็ไม่โดนที่อะไรนะฮะแค่จังหวะใช้ skill นะครับหลังจากนั้นระหว่างที่มึงวิ่งฟันเนี่ยมึงโดนที่อะไรก็ตามมึงก็จะแบบติด stun ติดนู่นติดนี่ติดนี่ตลอดเลยนะครับผมแล้วความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา สองจุดห้า วินาทีนะฮะความเร็วโจมตีเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เวลา ห้า วินาทีนะครับผมถือว่าเหี้ยมากนะฮะ แถมถ้าเกิดเรายิ่งอัพเลเวลยิ่งเยอะ Defense up ยิ่งเพิ่มขึ้น damage ยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับก็ถือว่าดีฮะไว้เปิดก่อนปุ๊บมึงวิ่งใส่วิ่งใส่วิ่งใส่เลยนะครับผมจัดว่าเด็ดนะฮะ ninja สาวแม่งดาบโคตรเท่เลยยะเข้ เห็นแล้วน่าจับจองยิ่งนักแต่ราคาสูงเหลือเกินใครไม่มีตังก็ยังไม่ต้องซื้อ <laughs> ถ้ามีก็ซื้อนะครับแต่สำหรับ patch ใหม่นี้พี่แนะนำนะฮะ ไม่ไม่ต้องรีบซื้อก็ได้ผมเพราะว่ามันมีตัวโหดใหม่กว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะฮะอย่างเช่นเชียร่าเป็นต้น บอกเลยว่าโหดสัตว์รัสเซียเลยนะครับ โอเคครับมาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะไอริ Shadow Dragon Ninja นะฮะพยายามใช้ skill Dragon Shuriken ของไอริเพื่อก่อกวนสร้างความเสียหายกับศัตรูอย่างต่อเนื่องนะฮะควรใช้ skill Shadow และเพื่อพุ่งเข้าไปก่อนที่ใช้ skill Dragon Spirit นะครับผมเพื่อความเร็วความรวดเร็วและไม่ควรใช้ skill ulti ใกล้กับแทงฝ่ายศัตรูมากเกินไปนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยเข้าตัวแทงไงมันเอาถ้าเกิดไปล้วงพวกตัวเวทอะไรเงี้ยรับรองว่าเข้านี่ขี้หังในแน่นอนนะฮะ ulti เรานะครับแม่งนอกจากที่จะแบบ ulti เข้าแล้วมึงยังฟันแรงอีกต่างหากดาวก็แรงเหลือเกินนะครับ ฉะนั้นบอกเลยว่าโหดแสบ มาครับเอาเลเวลให้เต็มก่อนเลยนะฮะ แล้วก็อัพฝั่งนู้นด้วยอ่า โอเคครับท่าของมันนะฮะจะประกอบด้วยการโจมตีธรรมดาแล้วลด cooldown ท่าหนึ่งชูริเคนนั่นเอง อ่ะมาดูกันเดี๋ยวเฮียออกของลด cooldown ให้หมดก่อน ปาบเรียบร้อยนะฮะ cooldown เต็มที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องๆครับรู้กันเนาะ อ่าออกโล่ก่อนนะฮะ ปรับโล่สองชิ้นปรับเต็มและ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับออกเพิ่มไปกว่านี้ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวออกให้ดู มึงใส่โคตรโล่ไป โคตรพ่อโคตรแม่โล่ไป cooldown ก็ตันที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ แค่นั้น แค่นั้นเอง อ่า ลองทดสอบอย่างแรกนะผม เมื่อกด ulti นะฮะ ระหว่างที่กดอยู่ศัตรูจะไม่สามารถทำอะไรเราได้นะฮะ แต่มันมี damage ด้วย ตู้มเห็นไหม แล้ววิ่งเร็วขึ้น แหมเร็วสัตว์เลยนะฮะ ถือว่าเด็ด แล้วท่าแรกครับผม พอใช้ปุ๊บรถตีเนี่ย มันจะลด cooldown เห็นไหม มันจะลดไปมาก เห็นปะ คือถ้าเกิดมึงเล่นสาย cooldown นี่ไม่ต้องทำมาหาแดกเหี้ยอะไรเลยนะฮะ cooldown ถ้าพุ่งสี่วินาที ดู โชะโชะโชะเนี่ยฟันไปสามทีนะฮะ cooldown เต็มแล้ว โอ้โห มึงปาดาวรัวๆเลยทีเดียวเชียวนะฮะเกิดเราเล่นสาย cooldown นะครับผม ถ้าพุ่งนี่ก็พุ่งรัวฮะสามทีฮะ หนีได้ครับ ตายยากครับผมยกเว้นเข้าไปพุ่งโง่ๆนะฮะ ulti ลองตีดูปั๊บ อ่า ถ้าเกิดใช้ในจังหวะที่ศัตรูกำลัง stun อยู่ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองเปิดปิดระบบ cooldown นะฮะ แป๊บนึงนะ รอรอจังหวะมันก่อน แป๊บนึงนึงเอาใหม่ ไม่ทันว่ะ จะทดสอบไปเรื่อยนะฮะ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไอ้เหี้ยกูนับ cooldown มึงอยู่ มึงไม่ stun กูอ่ะสัส stun กูสิ โดดโดดโดดฟับเนี่ยครับ ไม่ติดเห็นไหม หลบได้ไปทีนึงนะฮะ ก็คือมึงสามารถใช้ ulti ในการหลบ skill ศัตรูได้นะฮะ ถ้าเกิดเป็นหัวเขียวยิงมาแล้วมึงกดท่านี้ก่อนที่หัวเขียวจะยิง stun มารับรองว่าโดดหลบได้ครับแล้วก็สวนหัวเขียวได้อย่างแน่นอนนะฮะ ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงเล็กน้อยครับ เพราะว่านอกจากจะหลบ skill ได้แล้วยังทำ damage ได้ต่างหากนะครับผม เย็ดเค บอกเลยว่ามันสัตว์นะฮะ ท่าแรกนะครับ passive ยิ่งฟันยิ่งลด cooldown นะ ปับปับ อ่าทำให้ดูนะฮะ ฟันลด cooldown ครับ ฟันสามทีจบเลยปาได้ต่อฮะ ไอ้เหี้ยรัวไปไหน ไอ้เหี้ยสายลด cooldown นะฮะนี้ โอเคครับ ส่วนท่าสะท่าสองนี้ก็พุ่งได้ภายในสี่วิสี่วิสามครั้งสี่วิสามครั้ง ให้พ่อมึงไล่ละกันสัตว์ยิ่งกว่านากอสอีกมั้งเนี่ย ulti ก็วิ่งเร็วอีกต่างหากเห็นปะวิ่งเร็วสัสๆเลยนะครับ ล่ะลองเปิดปิดระบบ cooldown นะผม มาดูว่าใช้ ulti แล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะ ลองใช้ใส่ Dark Slayer นะฮะผม โดดฝับ เขาบอกว่ายิ่งฟันแล้วตัวมันจะยิ่งถึกขึ้นนะฮะ โอเค มาความนึงขอขายออกก่อน เยอะเกิน ตอนนี้โดนตีทั้งหมด เอ่อ เอ้ย ใช้ Dark Slayer ไม่ได้ผม เพราะว่า Dark Slayer มันยิ่งตียิ่งเจาะเกาะเรานะครับ เผื่อใครไม่รู้นะ อ่ะ ลองฟันตัวนี้ มันตีเท่าไหร่ ร้อยสิบสองนะฮะ ตีกูสิ เอาไอ้เหี้ยต้องฟันมึงรัวๆหรือไงเนี่ย เออ ตีกูดิ อ่า ตอนนี้ตีแค่เจ็ดสิบเก้านะครับ มาดูว่ามันจะตีแล้วเหลือเท่าไหร่นะฮะ เอาไปสิบสาม แปดสิบสาม อ่า โอเค รู้ damage มาแล้ว อ่า ลองดูว่ามันตีเท่าไหร่นะฮะ ปรับปรับแปดสิบสองครับผมจะแปดสิบสามลดเหลือแปดสิบสองนะฮะ ulti กูหมดอีกแล้วไอ้เฮียหมดไวจัง ปรับแปดสิบสองไอ้เฮียไหนมึงบอกว่าเพิ่มเกาะไง อ๋อน่าใช้ใส่ฮีโร่นะผม นี่ไงเกาะจะขึ้นเลยเห็นไหมครับ โอเคสมมติว่าต้องใช้ก็ใส่ฮีโร่อย่างเดียวนะฮะสำหรับ skill ulti นะฮะผม โอเค พอเรารู้ว่ามันเฮี้ยขนาดไหนแล้วก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะจ๊ะสำหรับ review เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนนะครับผม review ฮีโร่นะฮะ ก็เดี๋ยวสำหรับใครถูกใจอะไรยังไงแล้วก็มาลองได้เลยนะจ๊ะ รับรองซื้อมาก็คุ้มอยู่ฮะ เด้งรัวๆนะผมเห็นไหมเด้ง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 ไอ้เฮียไอ้เฮียไอ้เฮียเด้งไปไหนวะเนี่ยแหม ยิ่งฟัน cooldown ก็ยิ่งลดซะด้วยเดโคตรเด็ดเลย คุณถูกโจมตีโดยป้อมศัตรูแหมแจ้งเตือนจัง บับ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  ulti ต่อเนื่องปั๊มปั๊มปั๊มโอ้โหโอ้โหมังกรทะยานฟ้า ถ้าเกิดเป็นฮันโซแล้วก็มันจะเป็นการยิงธนูแทนนะครับ แต่ตัวนี้เป็นการเรียกมังกรลงมาแทนนะครับผมสวยงาม จบแล้วกับอารินะจ๊ะโอเคครับไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะฮะ เดี๋ยวเล่นไอริให้ดูต่อนะครับ